นี่ ตื่นได้แล้ว นี่ยังไม่ตื่นอีกเหรอ ตื่นได้แล้ว ไปเที่ยวทะเลน่ะ ครั้งแรกเชียวนะ จะนอนตื่นสายอย่างนี้ไม่ได้นะคะ นี่ ตื่นได้หรือยัง เขย่าตั้งนานแล้วยังไม่ตื่นอีกเหรอหืม งั้น ตื่นได้แล้วนะคะคนดี นะ ขี้โกงนี่นา แอบตื่นแล้วทำไมแกล้งหลับต่อล่ะ อย่าแกล้งเขา เขาไม่ได้หน้าแดงนะ ไม่ได้หอมแก้มซะหน่อย ใครจะไปทำแบบนั้นกัน ใช่ ต้องเป็นเพราะอากาศแน่เลย อย่าจับที่หูของเขา ไม่ได้หูแดงซะหน่อย ช่างเถอะนา อย่าเปลี่ยนเรื่องสิ ไปเปลี่ยนชุดได้แล้ว สายแล้วนะ <laughs> อะไรไม่ต้องมาขำเขาเลยคนบ้า ไปเปลี่ยนชุดได้แล้ว นะคะ ไปเที่ยวทะเลกันเถอะเนอะ เราไปกันเถอะนะคะ เดี๋ยวจะไม่ทันรถแล้วนะ เอาล่ะ ไปกันได้แล้วล่ะ ว้าว ทะเลล่ะ นี่มันทะเลจริงๆด้วย เป็นครั้งแรกเลยค่ะที่เขาได้มาในที่แบบนี้อ่ะ ไม่แซวเรื่องครั้งก่อนสิ ครั้งนั้นน่ะ เราไปค่ายอนุรักษ์ทะเลกัน ทะเลที่ไปอ่ะ ถึงจะเป็นทะเลก็จริง แต่ว่า มันไม่ใช่สีครามแบบนี้นี่คะ ตอนนั้น มันเป็นสีเขียวแพลงก์ตอนนี่นา เป็นเขียวแบบเขียวสาหร่ายอ่ะ ไม่นับไม่ได้หรอ อะไรไม่ต้องมาขำเขาเลยนะ ทำไมล่ะ ก็ ก็ ก็เขาอยากมาทะเลจริงๆตั้งนานแล้วนี่นา <laughs> ขอบคุณนะคะที่รัก ดูสิคะ น้ำทะเลตอนนี้น่ะ เป็นสีครามนะเนอะ สวยจังเลยค่ะ อ้า มัวแต่ตื่นเต้นไปหน่อย เขาลืมทาครีมกันแดดซะได้ คุณ ช่วยทาครีมกันแดดให้เขาได้ไหมคะ นะ ก็ ตรงหลังเขาทาไม่ถึงนี่นา งั้นเดี๋ยวเขามัดผมก่อนจะได้ทาง่ายๆนะ เอาล่ะ อืมแป๊บนึงนะคะเขาขอของแป๊บนึงนะ เอาล่ะ ทีเนี้ย ก็ ทาครีมกันแดดให้เขาได้แล้วล่ะ เขาอยากเล่นน้ำแล้วอ่ะ ได้ไหมคะ ได้ไหมเอ่ยนะ <laughs> อย่าจับตรงนั้นสิคะ มันจะกระจี้นะ อ่า ตรงนั้นก็ไม่ได้นะ นี่ คุณจะแกล้งกันอย่างนั้นเหรอคะ ไม่เอานะ เดี๋ยวตีเลยนะคะ จะทาให้เขาดีๆแล้วใช่ไหม อืม น้ำหนักมือดีจังเลยค่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ช่วยนวดให้เขาต่อเลยได้ไหม <laughs> ไม่ต้องมาขำเลย เธอเองก็เคยบ่นเรื่องออฟฟิศซินโดรมไม่ใช่หรอ งั้น ตอนนี้ยังเป็นอยู่ไหม เหนื่อยหรือเปล่า งั้น เดี๋ยวเขานวดให้ แล้วเรา ค่อยไปเล่นน้ำกันนะ นอนลงสิคะ อืม คิดซะว่า เขาเองก็ ทาครีมกันแดดให้คุณเหมือนกัน ดีมาก เอาละค่ะ เสร็จแล้วล่ะ ป่ะ ไปกันเถอะค่ะ ไปเล่นน้ำกันนะ <laughs> นี่แน่ เป็นไงคะ น้ำเย็นไหม สนุกจังเลยค่ะ อ้า อยู่ๆก็ดึงเข้ามาก่อน คนบ้า คนอยู่ตั้งเยอะแยะ ไม่เอาแล้ว ไม่เล่นน้ำแล้ว ไปนั่งตรงนู้นดีกว่า ก็เขา เขินนี่นะ อืม <laughs> ฮ่า สบายจังเลยนะคะ อืม นี่ รู้ไหมทำไมเขาถึง เลือกมาทะเลที่นี่อ่ะ จำนิทานที่เขาเคยเล่าให้ฟังได้ไหมคะ เขาบอกว่าถ้าเรานั่งมองทะเลจากตรงนี้น่ะ แล้วก็เห็นพระอาทิตย์กลมๆโตๆตรงนั้นมา เขาว่ากันว่า ถ้าเรามองพระอาทิตย์ตกดิน จากตรงนี้ ความรักของเราจะยืนยาวตลอดไปเลยค่ะ อยากอยู่ให้ถึงตอนนั้นจังเลยนะ เขา รักคุณนะคะ